สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ เรามาตามกันต่อกับสูตรเด่นเฉพาะสำหรับงวดนี้ อันนี้ก็คือเด่นเฉพาะหลักสิบและหลักหน่วยบน เผื่อท่านไหนนำไปเปรียบเทียบกับสมการที่ได้คัดให้ในส่วนของบนแล้วเนี่ย ก็สามารถเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งนะ สำหรับเด่น ไปเปรียบเทียบอีกรอบหนึ่งได้ แต่อย่าใช้หลายสูตรจนเกินไปนะ เอาไปอีกสักสูตรหนึ่งก็พอนะคะ <laughs> หมายความว่าต่อให้ดิฉันจะลงให้หลายสูตรในสูตรเด่นบน คุณก็เลือกเอาเฉพาะสูตรนะ ไปในการเลือก อ่ะทีนี้เรามาดูสูตรคำนวณนี้จะใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกเจ็ด เราจะดูที่ตำแหน่งหลักสิบและหลักหน่วยเป็นเกณฑ์ แต่ถ้าหากว่างวดไหนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรออกเบิ้ลออกหาม เบิ้ลหน้าหรือว่าหามเนี่ย มันก็จะมาในตำแหน่งหลักร้อยด้วยนั่นแหละ แต่ก็จะน้อยครั้ง หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนสี่บวกหกได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดก็จะได้เด่นดังนี้นะคะ ออกเก้าห้าหนึ่งแล้วก็หกสาม อันนี้เราดูที่ตำแหน่งสิบและหน่วยบนเป็นเกณฑ์ เพราะฉะนั้นก็เลขหนึ่งมาหลักหน่วยบนนะ ยกเว้นกรณีที่ออกหามก็คือหลักร้อยมันจะเหมือนกับหลักหน่วยใช่ไหมหรือว่าออกเบิ้ลหน้าอย่างเงี้ยเก้าเก้าอย่างเงี้ยสมมุติว่าตัวไหนมาหลักสิบเนี้ยเขาก็จะมาหลักร้อยด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้น ถัดมาหลักร้อยบวกหลักหน่วยเก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด ได้แปด ออกอะไร เก้าเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่ อันนี้เลขศูนย์มาตำแหน่งของหลักหน่วยบน นะท่านสามารถนำไปเปรียบเทียบกับสูตรเขาเรียกว่าสูตรอะไร สูตรรองเท้าได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดิฉันนะ การฟอร์แมตก่อนนะคะ เมื่อกี้มาเลขหนึ่ง อันนี้มาหลักหน่วย อันนี้มาหลักหน่วยอ่ะต่อไป หลักร้อยบวกหลักหน่วยเก้าบวกศูนย์นะ เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ออกศูนย์เก้าเจ็ดนะคะ อันนี้นี่คือความ อันนี้นี่บังเอิญแบบ โอโจะบังเอิญแบบสวยงามมากนะมาศูนย์เก้าเจ็ดเลยนะคะความจริงเราดูแค่สิบหน่วยใช่ไหม เขามาหลักร้อยด้วยเลย ต่อมาศูนย์บวกเจ็ดนะ ได้เจ็ด อ่า เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้เด่นดังนี้ ออกเจ็ดห้าเจ็ดเห็นปะ ความจริงแล้วมันเด่นแค่สิบกับหน่วยใช่ไหม อันนี้ สวยงามมาหลักร้อยด้วยเพราะว่ามาหาร กรณีนี้ ถัดมาเจ็ดบวกสี่เอ่อเจ็ดบวกเจ็ดนะร้อยบวกหน่วยเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าและห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สอง มาอีกอ่าคุณผู้ชม อันนี้ลืมเขียนงวดใหม่ เก้าเจ็ดเก้าแล้วก็หกหนึ่ง มาแถมหลักร้อยด้วยนะคะเพราะว่าหลักร้อยเนี่ยเขาเป็นเลขห้าพอดี อันนี้คือความสวยงามในช่วงท้ายนะความจริงแล้วมันดิฉันคัดมาเป็นระยะสั้น แต่ว่าแต่ว่าดิฉันเห็น คือจะเอามาแต่ตรงนี้มันก็กระไรแต่ข้างบนน่ะเขาก็มาแต่ว่าเขาเป็นเด่นเฉพาะหลักสิบหน่วย ความจริงอ่ะตรงนี้มันจะเป็นสูตรระยะสั้นครบสามตัวบนสามตัวมาสามตัวบนถ้าเฉพาะตรงนี้นะใช่ปะ อ่ะมาตั้งแต่งวดนี้ศูนย์เก้าเจ็ดเนี่ยอ่ะเนี่ยนะหนึ่งสองสามเนี่ยสามงวดนะ ถัดมา ห้าบวกสี่ได้เก้า นะรวมทั้งงวดนี้ด้วยนะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์และศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดคุณผู้ชม เก้ากับเจ็ดเอาสินะคะ อันเนี้ย ถ้าเราตัดเฉพาะที่ดิฉันโชว์ในหน้าจอเนี่ย ถือว่าเป็นสูตร หาสามตัวบนเลยนะ ถือว่าเป็นหาสูตรสามตัวบนระยะสั้นเลยนะ เพราะว่าอะไรมาตั้งแต่ศูนย์เก้าเจ็ด ใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ่ะคุณดูศูนย์เก้าเจ็ดมาศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดแปดห้ามาเจ็ดห้าเจ็ด สี่ห้าสอง มาห้าสี่สี่ มาครบสามหลักนะเก้าศูนย์เจ็ดมาเก้าเจ็ดเก้าเนี่ย งามไหมอ่าสวยงามยีหรือยีหรอแต่มาดูงวดถัดไปว่าจะสวยงามหรือไม่มาดูผลลัพธ์ หลังออกก่อนนะตอนนี้ยังไม่ทราบหลักร้อยบวกหลักหน่วยเก้าบวกเก้าได้สิบแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกใครไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ย นะ จึ้งๆเลย จากการสังเกตที่เราดูหลายๆสูตรเราจะเห็นได้ว่า เขาจะชน ที่เลขเก้า เป็นส่วนใหญ่ นะสูตรของดิฉันอะเป็นเลขเก้าเป็นส่วนใหญ่ นะคะ อันอื่นดิฉันไม่รู้ แต่ว่า สำหรับนะ สำหรับคุณมองหน้าจอนี้อีกทีดิฉันจะให้คุณดู วิ่งบนระยะสั้น ดิฉันจะให้ดูคุณดูวิ่งบนระยะสั้น ในคลิปนี้เลยนะ หนึ่งตัววิ่งบนระยะสั้นตั้งแต่งวดที่ออก เก้าห้าหนึ่งหกสามเนี่ยดิฉันจะคำนวณให้คุณดู ง่ายๆไม่คิดอะไรมากหลักร้อยบวกหลักหน่วย เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ก็สิบก็คือเลขศูนย์ตัวท้ายวิ่งศูนย์มาเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์มาหลักหน่วย เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เดี๋ยวฉันจะไม่ลงสูตรคำนวณวิ่งนะคุณฟังเสียงดิฉันนะ ได้เก้าวิ่งเก้า เก้ามาหลักสิบ ศูนย์บวกเจ็ด ได้เจ็ด วิ่งเจ็ด เจ็ดมาหลักร้อยและหลักหน่วย เจ็ด หลักร้อยบวกหลักหน่วย เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ วิ่งสี่ หลักสี่มาหลักสิบและหลักหน่วย หลักร้อยบวกหลักหน่วย ห้าบวกสี่ได้เก้า วิ่งเก้า วิ่งเก้า ได้อะไร เก้ามาหลักร้อยและหลักหน่วย ถัดไปเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เพราะฉะนั้นถ้าสูตรวิ่งจะได้เลขแปดนะ อ่ะ ถ้าสมมุติให้ดิฉันคัดนะ จากสูตรสมการทั้งหมด ที่ลงไปแผนกบนนะ ทีนี้ดิฉันจะกระทบนะคะ จากสูตรที่หนึ่ง นะ คือจากสูตรแรก อ่ะเราจะไม่เอารวมกับสูตร เขาเรียกว่าอะไร เราจะไม่เอารวมกับสูตรปักหลักนะคะ เราจะเอาเฉพาะครบสามตัวบน ครบสามตัวบน นะ แปดเก้าศูนย์สามหกเจ็ดกับสูตรรองเท้าเนี่ย นะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหกเนี่ย ค่ะคุณผู้ชม จะสังเกตดูว่า ถ้าสมมุติเราตัดนะ อันนี้คือตัดแบบคัดนะ อันไหนล่ะคะสูตรเมื่อกี้อยู่ที่แผ่นชีทที่เท่าไหร่ <laughs> อ่ะ เด่นตัวนี้มีแปดเก้าหกใช่ไหมเด่นตัวนี้มีแปด เก้าหกนะ เด่นเก่าเนี่ย นะ เด่นเก่ามี เด่นบนเก่ามีอะไร มีสองสามเก้า นะคะ เด่นบนเก่ามีสองสามเก้านะ คุณผู้ชม เสร็จแล้ว ครบสามตัวบนเก่า นะคะ มีแปดเก้าศูนย์สามหกเจ็ดนะ ครบ สามตัวบนเก่ามีแปดเก้าศูนย์สามหกเจ็ดนะ คุณอาจจะยังไม่รู้อะไรหรอกว่าดิฉันก็ยังไม่รู้อะไรหรอกเดี๋ยวดิฉันจะมา ทำแบบม่วนเหมือกันนะ <laughs> แล้วก็สมการรองเท้ามีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหก อ่ะ คุณผู้ชม ปุเชปุเชบดุงบดิงบดุนะคะเราจะกระทบ คุณมาดูนะของดิฉันนี่จะชูเก้า เก้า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  number nine นะคะ and then นะคะ หกมีอยู่สามครั้งนะดิฉันจะถือว่าตรงนี้เป็นเป็นจำนวนครั้งเนี่ยหกมีอยู่สามครั้ง แปดมีอยู่สามครั้งลอง แปดลองหกลอง สาม นะคะมีอยู่สามครั้ง นะคะศูนย์ มีอยู่สองเจ็ด หกแปด สอง โอเค เราเอาแค่ตัวชูก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าตัวชูนะคะก็จะเป็นเก้าแปด เก้าหก เก้าสามนะ Understand หรือเปล่าไม่ทราบ แต่ว่าตัวเด่นอีกอันนึงก็คือเก้าใช่ไหม เก้า เก้า เดี๋ยวไปไปไปไม่เป็นเลย เก้าสามเก้าสองกัน อันนี้อันนี้มันจะเป็นกันแล้วเนี่ยแต่ว่า อันนี้คุณคุณอันนี้ไม่ใช่คู่ชุดนะ อันนี้เป็นตัวเด่นนะ อันนี้เด่นสูตรหนึ่ง อันนี้เด่นสูตรอันนี้เด่นสูตรนี้อันนี้เด่นสูตรเก่า อันนี้ครบสามตัวบนเก่า อันนี้คือสูตรรองเท้านะคะ อันนี้ค่าจับคู่เซตเด่นนะ คู่เซตเด่น นะคะ อันนี้คือคู่เซตกัน นะ ทีนี้เราจะมาจับคู่เซต อันนี้คือดิฉันดิฉันดูจากการกระทบนะ นี่คือสูตรกระทบเขาเรียกว่าสูตรกระทบแต่กระทบนี้ไม่ใช่กระทบมาครบเป็นกระทบเด่นกระทบ รองเท้าแล้วก็กระทบครบสามตัวบนเก่า ทีนี้ดิฉันก็เอาแปดกับหกกับสามมาชูอีก แปดหกสามเนี่ย เราก็มาไขว้กันอีก แปด อันนี้อันนี้กันนะ ลืม แปดหก แปดสามแล้วก็หกสามนี่ คุณผู้ชม ทีนี้ อ่ะ ของดิฉันเนี่ยถ้าเอาตามหน้าจอมันก็จะเป็นดังนี้แหละนะ อืม ไม่รู้ แต่ถ้าเราเอาตามตัววิ่งล่ะ ตัววิ่งเมื่อกี้ที่ว่า วิ่งวิ่งวิ่งเมื่อกี้ที่ดิฉันโชว์ให้คุณดูอ่ะมันก็จะได้เด่นเลขแปดใช่ไหม เพราะว่าหลักร้อยบวกหลักหน่วยตั้งแต่งวดที่ออก เก้าศูนย์เนี่ย เก้า บวกศูนย์ได้เก้าเด่นเก้า ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเด่นเจ็ดมาหลักร้อยหลักหน่วย เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้สี่มาสี่หลักสิบหลักหน่วยเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด มันก็จะได้เด่นแปดอีก นะแต่แปดเนี่ยเราไปจับกับตัวนี้แล้ว ทีนี้เนี่ย แปดจะมาจับกับอะไรได้อีกคะ ไม่เอาตรงไหนค่ะเอาแค่ในตัวตัวรองเท้าเนี่ย ไม่เอาไปไหนเลยเอาแต่แค่วงตัวรองเท้าเนี่ยเพราะแปดเก้าดิฉันก็จับไปแล้วแปดเก้าก็คือเก้าแปด นะแปดศูนย์นะเพิ่มลงมาเนี่ยแปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะ แปดหนึ่ง แปดสองนะคะ แปดสามก็จับไปแล้ว แปดหกกับหกแปดก็คือตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จะอยู่ใน cover นี้เท่านั้นนะ ในส่วนที่ดิฉันกระทบแล้วเนี่ย แต่ว่าดิฉันไม่ทราบนะ จะมาหรือไม่นะ คุณฟังก่อนนะ ดิฉันไม่ทราบนะ อันนี้ดิฉันใช้เขาเรียกว่า ใช้สูตรในการกระทบ ตามสูตร เวลาเราใช้อ่ะดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่าการใช้ร่วมกันดิฉันทำยังไง อันข้างบนเนี่ยอันนี้ก็คือมันมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือเด่นเก้าเนี่ยมีอยู่สี่ครั้งเนี่ยเข้าใจไหม ดิฉันมาตรงนี้ อ่ะดิฉันจะดิฉันจะย่อๆให้คุณดู ดิฉันจะใส่คำอธิบายข้างหลังให้คุณดู ตาดิฉันก็ไม่ค่อยอยู่ค่อยดี เนี่ยเด่นเก้าเนี่ยเก้าแถวแรกมาจากอะไร มาจากชนด้วยกันสี่สี่สูตร ชนสี่สูตร คะ นะคะ โอ้ยตัวหนังสือก็หน่อยหลายนะคะ หิวน้ำนะคะเนี่ย นี่กินส้มตำไป อันนี้ชน สามสูตร ช่วงนี้ไม่ค่อยหิว ไม่ค่อยกินข้าว ไม่ค่อยหิวข้าว ไม่รู้อิ่มอะไร นะ อิ่มอะไรก็ไม่รู้บางวันมาแบบ อิ่มทั้งวันเลย <laughs> อิ่มทิพย์ พูดเล่นนะ อันนี้สามสูตรนะ เข้าใจไหมคะ ทีนี้ก็เอาเด่น เอาตัวนี้กับตัวรองเนี่ยสี่สูตรกับสามสูตรเนี่ย มาจับคู่วิน นะ อันนี้ก็คือตัวกันที่เหลือก็คือเอาตัวเด่นตัวเนี้ย เด่นตัวเนี้ยมาจับกับ อะไรนะคะ มาจับกับตัวนี้เด่นรอง เราก็วน แล้วอันนี้คือการคัดนะ ดิฉันใช้การกระทบนะคะ ก็คือคัด ตัวเด่นมา ถ้าโชคดี ถ้าเด่นที่เราชนมามันก็จะเดิน ถ้าเด่นที่เราไม่ชนมา ตรงนี้อาจจะ ไปไหนไม่รู้ แต่มันจะมีอยู่แหละตัวนึงอะ แต่ <laughs> ใครก็ว่าได้แล้วว่าตัวนี้ แต่แกคิดว่ามันจะมีตัวนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ดูเอานะ คุณจะใช้ทริคอะไรก็ได้เนี่ย ที่จะมาคัดกับสูตรรองเท้าเนี่ยนะ ดิฉันไปหาให้หาคุณหา answer หาคำตอบของคุณให้เจอว่าคุณจะไปหาสูตรอะไรมาคัดกับรองเท้าเนี่ย หาตัวเด่นให้ได้นะคะ แผนกไหน แผนกบน แผนกล่าง อันนี้คือบนนะ เออ อันนี้คือบนนะ นะ หรือจะเป็นบนล่างก็ได้นะ แล้วแต่บางทีบนล่างก็อันเดียวกันนั่นแหละนะคะ นะ อ่ะ ถ้ามาบนล่างก็ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่อันนี้มันเป็นสูตรบนไงเราเด่นบนมาคัดไงตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผนกบนนะคะ ท่านผู้ชม คัดมาประการราชนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ดิฉันใส่แปดสามไปหรือยัง น่านว่าแล้วขาดแปดสามนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมนะ นี่ เอาใส่ไปแล้วนี่ไง นี่ไงแปดสามใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว โอเค อ่ะขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปวิดีโออื่น อันนี้คัดให้แล้ว บนนี่ ไม่รู้เหมือนกันจะคัดเอาสูตรอื่นมาอีกไหมนะ แต่ดิฉันว่าแค่นี้นี่คุณครอบคลุมนะ ถ้าคุณใช้ให้เป็นนะ ถ้าคุณใช้สูตร บางทีคุณอาจจะมีแนวคิดที่แตกต่างก็ได้นะ บางทีความคิดของดิฉันอาจจะไม่ถูกต้อง บางที สูตรอะมันสวยของมันอยู่แล้วบางทีอะ แค่เรา แค่เราใช้ทริคในการคิดว่า คิดคัดอะ เพื่อที่จะตัด ตัวสมการที่มัน เยอะๆออกไปเนี่ย คุณหาแนวคิดในการตัดคัดออกไปเนี่ย ถ้าคุณคัดได้ มันก็จะดี มันก็จะช่วยลดใช่ไหมล่ะ อ่าแต่อันนี้เราก็ไม่รู้ อันนี้เราเราเราคัดได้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 เท่านี้อ่ะ แบบว่า cover นะ แผนกบนนะ อ่า ดังที่ดิฉันกล่าว แต่สูตรวิ่งดิฉันไม่ลงให้แล้วนะ สูตรวิ่งใครจะจดจดง่ายๆนะคะ หลักร้อยบวกหลักหน่วยนะคะ เท่ากับ x นะคะ ก็คือเก้าบวกศูนย์ ได้เก้า วิ่งเก้า เก้ามาศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด วิ่งเจ็ด เจ็ดมาหลักร้อยหลักหน่วย เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ได้วิ่งสี่ สี่มาหลักสิบหลักหน่วย ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้ามาหลักร้อยและหลักหน่วย นะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ในงวดต่อไปวิ่งแปด ไม่ทราบว่าเดินต่อหรือไม่แต่ประการใด แต่ว่าตัวที่มันชนเด่น ดูสิ แปดมันอาจจะเด่นก็ได้ เพราะว่าสูตร สูตร เขาเรียกว่าอะไร สูตรเด่นบนเก่าเรามีแค่ สอง สาม เก้านี่ใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะเอาแปดมาจับกับสอง สาม เก้าเป็นแปด สอง แปด สาม แปด เก้าอย่างนี้ ก็ได้ ถ้าใครคิดว่าตัวไหนตัวชูนะ คือแปดกับเก้าเนี่ย มันกำลังชิง เขาเรียกว่าชิงกันอยู่ เพราะว่ามันเป็นสูตรวิ่ง แต่เก้าเนี่ยมันชนหลายสูตร ถือว่าเป็นสูตรวิ่งได้ แล้วสูตรวิ่งของเราที่ฉันบอกว่า ก็คือเลขแปด เพราะฉะนั้นตัววิ่งมันก็คือสูตรคำนวณวิ่งก็คือ สูตรเลขแปดกับเลขเก้า แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะเดินนะ อันนี้ต้องต้อง บอกตามนี้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีวิจารณญาณที่ดีในการรับชม สูตรคำนวณก็คือสูตรคำนวณ เราทราบปัจจุบันเราไม่ทราบอนาคตนะคะว่าอะไรจะมา อ่ะดิฉันเปรียบเทียบไปหลายครั้งเหมือนกับชีวิตคนเราเนี่ย เรารู้ว่าอดีตความเป็นมาของเราเป็นอย่างไร จะให้สวยงามหรือไม่สวยงาม คุณรู้คุณทราบ คุณรู้เหตุผล คุณรู้แนวทางในการที่จะกลับไปแก้ไขมันเนี่ย แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถกลับไปได้ เหมือนกับเราคำนวณย้อนหลังของสถิติรัฐบาลเนี่ย ทำไมเราย้อนไปได้อ่ะก็เรารู้ไงผลลัพธ์มันเป็นยังไง เราก็รู้วิธีแนวความคิดแนวกระบวนการคิดก็คือกระบวนการแก้ไขในการการคำนวณนั่นแหละ เราคิดได้ในอดีตอ่ะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันได้ผลลัพธ์เท่านี้นะ แล้วทำไมเราไปต่ออนาคตไม่ได้ล่ะ ทำไมอนาคตเราคิดได้อย่างนี้แล้วมันออกมาทำไมมันไม่ได้เหมือนที่เราคิดล่ะ ก็เพราะว่าอนาคตเราไม่สามารถไปบ่งชี้หรือไปบอกได้ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตได้ มันก็คือเพียงแค่การคาดเดาตามสูตรสมการ คาดเดา คาดเดา แล้วทำไมต้องคาดเดาอ่ะ คาดเดาแบบเขาเรียกว่าคาดเดาแบบมี มีกระบวนการคิด มีวิธีการคิด อ่ะ ก็คิดเอาเองก็แล้วกันเนาะ โอ้ ก็เว้าพูดประมาณนี้แหละ <laughs> บางทีก็คิดว่าตัวเองพูดรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างนะ ก็ไม่รู้ว่าผู้ชมจะเข้าใจไหมนะคะอ่ะขอบพระคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจในการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ <laughs> สวัสดีและขอบคุณมากนะคะ ที่มารับฟังจนจบคลิป ใครไม่ฟังจนจบคลิปคลิปนี้นะ เห็นแค่แค่ว่าโอ้สูตรเด่นเฉพาะหลัก ไม่ไม่ไม่สวยไม่ work นะ เสียดายนะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ